สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับทีม Umbrella Corporation for Windows เซเว่น นะครับ ครับนี่คือทีม Umbrella Corporation ที่ผมทำดัดแปลงขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องโหลด patch ไฟล์ RAR ก่อนนะครับ นี่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ จาก โฟร์แชร์ นะครับ Umbrella Corporation เอช ดี Theme นะครับ ก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการลงตามขั้นตอนมาเลยนะครับ โอเคครับ พอลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เรามาลงนี่ต่อเลยครับ Screen Saver นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนเช่นเดียวกันนะครับ คลิก Continue นะครับ แล้วมันจะทำการลงให้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งผลที่ได้ก็นี่ครับครับนี่คือ Screen Saver นะครับ ส่วนธีมที่เราลงไปตั้งแต่แรกนะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมาทำการดัดแปลงในภายหลังนะครับ ซึ่งเราต้องทำการเซฟซาวมันก่อนนะครับ นี่ครับซาวของมันนะครับ เราต้องทำการเซฟมันก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นอาจจะหายไปและแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเซฟเมาส์ด้วยนะครับ นี่ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกอันนี้ครับ แล้วก็ทำการดัดแปลงนะครับ background นะครับ background ก็ให้เป็นรูปภาพของ Umbrella Corporation นะครับ แล้วก็ส่วนสีนะครับ นี่ครับ ให้เป็นตัวนี้นะครับ ซาวก็นี่ครับ ซาวที่เราเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เมาส์นะครับ ที่เราเซฟไว้แล้วนะครับ ก็ทำการดัดแปลงเลยนะครับ แล้วเราก็ต้องใช้โปรแกรมตัวอื่นด้วยนะครับ ในการดัดแปลง เช่น Start นะครับ Start ผมใช้ตาสัญลักษณ์ Umbrella Corporation นะครับ นี่ครับ พอเราชี้เมาส์ไปตรงนี้นะครับ มันจะเรืองแสงเป็นสีแดง พอคลิกเข้าไปครับ มันจะมืดลงนะครับ ซึ่งผมใช้โปรแกรมนี้ครับ Windows เซเว่น Start Orb Changer Version ห้า นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่คือ Start ที่ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ Boot Screen นะครับ ผมใช้ Windows เซเว่น Boot Updater นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ ขึ้นมานะครับ และนี่คือ Boot Screen ที่ผมทำขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เปิดครับ ส่วน Lock on Screen นะครับ ผมใช้นี่ครับ Tune Up Utility นะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ คลิกตัวนี้ครับ รอโหลดสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่คือ Lock on Screen นะครับ ที่ผมดัดแปลงขึ้นเองนะครับ โอเคครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ ผมใช้โปรแกรม RocketDock นะครับ นี่ครับ คอมพิวเตอร์ Network Profile และ Recycle Bin ครับ ก็ภายในไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนเพียงแค่ไอคอนนะครับ และที่ท่านสังเกตนะครับ คือสีไอคอนนี้นะครับ ผมเปลี่ยนยังไงนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ครับ Personal List นะครับ ตัวเดิมครับ แล้วไปนี่ครับ Change Desktop Icon นะครับ นี่ครับคือ ไอคอนนะครับ Desktop Icon ที่ผมเปลี่ยนเรียบร้อยครับ นี่ครับ ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวทีม Umbrella Corporation for Windows เซเว่น นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจหรือมีคำติชมอะไรนะครับ ก็แท็กมาได้เลยนะครับ ด้านล่างวิดีโอนะครับ ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ